สวัสดีครับ อยู่กับศรีสุขฟาร์มนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับ ลูกวัว สมาชิกตัวใหม่นะครับ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มาอัปเดตสมาชิกของเราให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นลูกของ VL หกทับห้าห้า นะครับ อายุได้ แปด วันนะครับ ตัวนี้ อันนี้แม่ของเขานะครับ ให้ลูกทุกปีนะครับแม่นี้ ตัวนี้ก็เกิดจากน้ำเชื้อรวมเพศนะครับ โชคดีได้ตัวเมียนะครับ สูงยาวดีนะครับ แล้วก็สีดีด้วยนะครับตัวนี้ แม่เขาออก ตัวแม่เขาออกเหลืองๆนะครับ แต่ว่าลูกออกแดง ออกไปทางแดงเลยนะครับ น่าจะได้ไปทางพ่อนะครับลูกครับ ก็ไม่ค่อยได้อัปเดตคลิปนานนะครับ วันนี้ก็พามาให้ชมนะครับ แม่พันธุ์ของเราก็รอคลอดนะครับ อีกห้าแม่นะครับ ตัวนี้เป็นวัวสาวนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็ใกล้จะคลอดนะครับ ตัวนี้ น่าจะไม่เกินอาทิตย์หนึ่งครับ แบรนด์ พี ซี นะครับ แม่นี้ ตัวนี้แม่สาวนะครับ <coughs> แม่สาวท้องเจ้าแชงนะครับ ท้องเข้าเจ็ดเดือนนะครับ ตัวนี้แม่ท้องที่สองนะครับ ตัวนี้เข้าแปดเดือนนะครับ ท้อง วี แปด สองเจ็ดสี่ทับเจ็ดนะครับ ส่วนตัวนี้วัวสาวนะครับ น่าจะใกล้นะครับ ดูจากรูปร่างก็ เป็นดูเป็นสาวแล้วนะครับ ใกล้ น่าจะใกล้ได้ผสมนะครับ ตัวนี้ครับ เอ็น ซี หนึ่งหกสี่ นะครับ ตั้งท้องได้แปดเดือนครับ กับตัวนี้ท้องกับกัปตันห้าหนึ่งแปดนะครับ ก็วัวสาวนะครับ ส่วนตัวแดงนี้ท้องกับลอนโค่ห้าสามเก้านะครับ ตัวนี้ก็ใกล้จะคลอดแล้วเหมือนกันครับ น่าจะไม่เกินสิบวันครับ ก็ลูกผสมสองตัวครับ ใกล้จะคลอดเช่นกันนะครับ พามาชมเจ้าตัวน้อยต่อนะครับ